ค่ำคืนนี้ใครกำลังคิดถึงเราแทบบ้านะคะเราคิดถึงทำไมถึงต้องคิดถึงนะจ๊ะเอามาก็สวัสดีนะคะทุกๆคนยินดีต้อนรับสู่คลิปแบบ Random วันนี้กับแม่หมอกันอีกเช่นเดิมนะจ๊ะมาเรานะคะไปเปิดพลังงานของพวกคุณกันค่ะให้คุณนะคะอธิษฐานเปิดดวงนะคะขอถึงตัวเรานี่แหละเปิดพลังงานของตัวเราเนี่ยแหละนะคะว่าค่ำคืนนี้นะคะมีใครกำลัง คิดถึงเราแทบบ้านะคะแล้วก็คิดถึงเพราะอะไรทำไมถึงคิดถึง <laughs> มีประเด็นคุณไปทำอะไรใครไว้หรือเปล่ามาลองดู ใบแรกนะคะ The Star จ้า7ดาบว้าวแน่นอน <laughs> The World Six of Wands 6ไม้และ3ดาบนั่นเองจ้าใต้สำรับนะคะเป็น5เหรียญ มีคน <laughs> มีคนที่ค่อนข้างมีผู้ติดตามเยอะทางโซเชียลนะจ๊ะ คน Random นี้นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะแล้วที่สำคัญนะคุณเนี่ย เร็วๆนี่เลยสดๆร้อนๆเลยคุณได้ไปพูดทำร้ายจิตใจใครเอาไว้หรือเปล่า นะคะ แม่หมอว่าคนที่กำลังคิดถึงคุณแทบบ้านะคะน่าจะเป็นคนที่แอบชอบคุณแต่ว่าคุณไม่ชอบเขาแล้วก็แบบไม่ไปพูดเหมือนกับว่าปฏิเสธเขาอะไรเงี้ยทำให้เขารู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่แล้วเขาก็ยังคงครุ่นคิดนะคะถึงเรื่องของคุณอยู่นั่นเองจ้านะคะคนนี้แหละที่กำลังคิดถึงคุณแทบบ้านะเวลานี้นะคะก็ลองฟังดูนะคะถ้าพลังงานตรงฟังต่อนะจ๊ะแต่ถ้าพลังงานไม่ตรงก็ฟังต่อได้เช่นกันค่ะ แม่หมอว่าคุณนะต้องเป็นคนที่เหมือนมีผู้ติดตามเยอะทางโซเชียลนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่เหมือนแบบมีชื่อเสียงแล้วก็คือแบบ มีคนรู้จักเยอะอะไรเงี้ยมีคนรู้จักเยอะมีคนติดตามเยอะอะไรแบบนี้นะคะเป็นต้นนะแล้วคนที่เขาชอบคุณเนี่ยนะก็เป็นคนที่เหมือนก็ติดตามคุณทางโซเชียลอะไรแบบนี้แหละบางคนก็สอดส่องบางคนก็มองคุณมานานแล้วชื่นชมนะคะคนนี้ค่อนข้างชื่นชมคุณเพราะว่าคุณเนี่ยนะคะมีบุคลิกที่ค่อนข้างโดดเด่นเป็นคนที่มีเสน่ห์ในตัวมี character ในตัวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ค่อนข้างเป็นคนที่เหมือนเก่งอะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนทำให้มองให้เขาเนี่ยนะคะมองคุณเหมือนเป็นไอดอลเลยเหมือนแบบโอ้โหเก่งแล้วก็คือปลาบปลื้มชอบอะไรแบบนี้นั่นเองนะคะแล้วก็ใดๆก็คืออาจจะอย่างที่บอกไปนะคะอาจจะแบบว่าดูแล้วมีความรู้สึกเหมือนเขาเจ็บปวดเพราะคุณด้วยเช่นกัน มันก็ว่าเขาเนี่ยนะคะอาจจะแบบ ไปทำอะไรสักอย่างให้คุณรู้อาจจะบอกคุณและบอกคุณแล้วหรือแบบว่าพูดอะไรในบางอย่างที่สื่อเหมือนให้คุณรู้ว่าเนี่ยรู้สึกดีกับคุณชอบคุณอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะแบบโดนคุณปฏิเสธไปอะไรเงี้ยแล้วแบบคุณไม่เอาด้วยคุณแบบไม่คุยไม่อะไรเงี้ยมันก็เลยเหมือนทำให้เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ เจ็บปวดหัวใจไปสักนิดนึงก็เลยเหมือนก็ได้แอบมองคุณอยู่ไกลๆอะไรเงี้ยมองผ่านโซเชียลมองผ่านอะไรไกลๆอะไรแบบนี้นั่นเองค่ะนี่แหละแม่หมอว่าต้องเป็นคนที่ติดตามคุณอยู่ เป็นคนที่เผินๆนะไม่อาจจะไม่ใช่คนที่เหมือนกับว่าคุณน่ะรู้จักแบบดีอะไม่ใช่คนที่แบบวนเวียนในชีวิตคุณหรือว่า อาจจะวนเวียนอยู่ใกล้ๆตัวคุณแต่ว่าคุณอาจจะไม่ได้สนิทหรืออาจจะไม่ได้รู้จักเขาดีอะไรเงี้ยค่ะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้แล้วเขาก็แบบว่าชื่นชมชื่นชอบคุณเพราะว่าอย่างที่บอกคุณอาจจะแบบโดดเด่นหรือว่าทำงานเก่งอะไรเงี้ยแต่ว่าตัวคุณน่ะอาจจะไม่ได้แบบว่า สนิทมากหรือรู้จักมากเลยแต่คุณก็พอจะรู้ว่าคุณก็พอจะรู้ว่าเขาเนี่ยนะคะชื่นชมคุณแล้วก็แอบปลื้มรู้สึกดีอะไรต่อคุณแบบนี้นั่นเองค่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ต้องขอบอกเลยว่าคนคนนี้แหละเป็นคนที่กำลังแอบปลื้มนะคะแอบคิดถึงคุณอยู่อย่างหนักนะคืนนี้นะคะณตอนนี้เวลานี้นั่นเองจ้ะในค่ำคืนนี้นั่นเองจ้าก็คือคนคนนี้นั่นแหละ แม่หมอมีความรู้สึกว่า คนคนนี้เป็นคนค่อนข้างแบบ น่ากลัวน่ากลัวนี่ไม่ใช่อะไรนะแต่ว่าน่ากลัวเพราะว่าเขาอาจจะชอบแบบแอบด้อมๆมองๆคุณอะไรแบบนี้แอบแบบว่าแอบมีลับลมคมในแอบอะไรเงี้ย แม่หมอแนะนำอย่างนี้ดีกว่าถ้าเกิดว่าพลังงานตรงกับคุณนะคะแล้วคุณฟังแล้วมีความรู้สึกว่าเรากำลังเจอเหตุการณ์อย่างนี้อยู่เรากำลังเจอคนที่เหมือนกับว่าคลั่งไคล้หรือแบบว่าชอบเราปลื้มเราอะไรแบบนี้อยู่ให้คุณนะคะอย่าวางใจใครมากจนเกินไป คนที่เข้ามาชม Random มีคนที่โดน stalker ติดตามอยู่ก็เป็นได้เช่นกันนะครับอย่างที่บอกไปนะว่าต้องมีคนที่มีผู้ติดตามเยอะทางโซเชียลบางคนอาจจะเป็นเน็ตไอดอลคนมาดูคลิปแม่หมอนี่เป็นเน็ตไอดอลหรือเปล่า มันมีพลังงานแห่งความโดดเด่นแห่งความแบบว่าคนติดตามเยอะผู้คนชื่นชมเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละอาจจะคุณอาจจะกำลังเผชิญกับ stalker คือเขาก็อาจจะไม่ถึงขั้น stalker หรอกแต่เขาอาจจะดูแล้วชอบทำท่าทีค่ะชอบทำท่าทีเหมือนแบบมันจะทำให้คุณเหมือนระแวงแล้วกลัวได้อะไรแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงก็ตามแต่ถ้าคุณมีความรู้สึกคุณไม่ได้สนิทหรืออะไรกับเขามากก็อยู่ห่างๆเขาไว้แล้วก็แบบรักษาระยะห่างนะจ๊ะแล้วก็แบบอย่าไปพูดอะไรที่เหมือนทำร้ายจิตใจเขามากคือไม่ชอบก็คือไม่ชอบอะไรเงี้ยเราก็แสดงของเราธรรมดาไปแต่เราอย่าไปพูดอะไรที่แบบทำร้ายจิตใจเขามากมายนะคะเพราะว่าบางทีจิตใจคนเราอย่างเงี้ยจากความชอบจากความที่แบบคลั่งอะไรมากๆมันจะเปลี่ยนแปลเปลี่ยนเป็นเหมือนแบบน่ากลัวบทเวลาน่ากลัวมันน่ากลัวได้แม่หมอก็ขอแนะนำประมาณนี้แหละค่ะใครที่ฟังแล้วค่อนข้างตรงนะจ๊ะนั่นแหละแม่หมอก็แนะนำประมาณนี้แล้วก็ แม่หมอก็บอกเป็น guideline อะไรแบบนี้ละกัน นั่นแหละค่ะประมาณนี้ก็แบบให้รักษาระยะห่างกับเขาถ้าเกิดไม่อะไรกับเขามาก ก็คือสรุปนะคะสำหรับหัวข้อนี้ก็คือคนนะคะที่กำลังคิดถึงคุณอย่างหนักนะคะณค่ำคืนนี้นะก็คือคนคนนี้แหละค่ะที่แม่หมอได้อธิบายมาทั้งหมดนะจ๊ะก็คือคนที่แอบปลื้มแอบติดตามคุณทางโซเชียลนะคะคอยแอบชื่นชมแอบ ชื่นชมชอบคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วจะวนเวียนในตัวคุณก็ได้รอบๆตัวคุณแต่ว่าคุณน่ะตัวคุณอาจจะไม่ได้รู้จักอะไรมากมายแบบนี้ก็ได้เช่นกันจ้ะถ้าทางที่ดีอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าช่วงนี้นะคะมีใครที่เหมือนกับว่าเราไม่ค่อยไว้ใจอย่างเงี้ยหรือเรารู้อยู่ว่าเขาคิดอะไรต่อเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบไม่ค่อยสนิทไม่ค่อยรู้จักอะไรเขามากก็แบบรักษาระยะห่างแล้วกันอย่าเพิ่งไปไว้ใจใครนะจ๊ะประมาณนี้แม่หมอก็ขอแนะนำประมาณนี้ละกันจ้าสำหรับ Random นี้ค่ะก็ถือว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะเปิดไปเปิดมากลายมาเป็นแบบนี้เฉยเลยเนาะ <laughs> นะคะ แต่ว่าก็อย่างที่บอกมันเป็นพลังงานโดยรวมเรื่องราวมันก็อาจจะไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นไปซะทีเดียวนะคะมันก็แบบปะปนกันไปอะไรเงี้ยเราก็ดูแล้วก็ดูเหตุการณ์จริงประกอบเอาละกันเนาะว่าเป็นยังไงถ้าเกิดคนนั้นเรามีความรู้สึกไม่ค่อยน่าไว้วางใจเลยเราก็ไม่ต้องไปสุงสิงรักษาระยะห่างไว้อย่างที่บอกแต่บางคนเขาก็แค่จะแบบแอบชอบแอบปลื้มคุณอยู่เฉยๆอะไรแบบนี้แหละนั่นแหละค่ะคนสวยคนหล่อเนาะคนมีเสน่ห์ก็แน่นอนย่อมแบบมีแต่คนแบบ ชอบปลื้มอะไรเงี้ยคนเก่งสวยนะคะสวยดูดีแล้วก็ยังเป็นคนที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จในการงานนะคะค่อนข้างเก่งแล้วก็อาจจะมีคนชอบมีคนปราบปลื้มนะคะเป็นเรื่องธรรมดานั่นแหละนะโอเคค่ะวันนี้ก็เท่านี้แหละใครอยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะหรือชมคลิปแล้วอยากถามอะไรเพิ่มเติมนะคะไม่มั่นใจว่าเป็นเรื่องราวของเรานะคะก็สามารถทักมาหาแม่หมอได้นะคะเหมือนเดิมตามรายละเอียดที่ได้ขึ้นไว้ให้นะคะแล้วมาพูดมาคุยกันค่ะวันนี้ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับการรับชมนะจ๊ะแล้วพบกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย